สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับพบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้โอ้อาเซกขับไม่โคเองเลยบอกฮึ โอ้ยเซกโหดจังวะ อือเท่ว่ะ เซกขับเองเลยครับขุดเองเลยนะเดี๋ยวจะไปขึ้นกับน้าเซกน้าเซกผมขึ้นด้วย ผมขึ้นได้ไหมนี่ อย่าขับเร็วเด้อ โอ้สุดยอดเลย นี่นี่จับ control ครับเอ๊ะยะยะ เป็นแล้วนี่หว่า น้าเซกขับเป็นแล้วครับ เออ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดไปเลย นี่ครับพี่น้องโอ้ขับน้ำเขียวเนาะ ขับน้ำเขียวเฉยเลยครับ เออ เป็นไงครับขับสนุกไหม ขับสนุก ขับเป็นตั้งแต่ตอนไหนนี่
ครั้งแรกครับ
ยี่ความเพิ่งครั้งแรก ยี่ดูดูเพิ่งเพิ่งบอกว่าเพิ่งครั้งแรก เต็มยังนี่ อีกสักตักบ่ นี่อุ้มๆเลยครับ จวด เดี๋ยวพี่แซมขอถ่ายรูปน้าเซ็กหน่อย อันหนึ่ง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  โอ้ เดี๋ยว คือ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  ไอ้อีกบ่โอ้ เยอะแล้ว นี่เอา จวด แล้วมาแล้ว เออ แจ๋ว เอ้า มาจากไหนนี่ ฮะ มาจากไหนครับเนี่ย
อ่าแค่นี้นะครับ
อ๋อมาทางนี้เหรอครับโอ้
ครับฝากกดติดตามช่องรีเบาๆด้วยครับ
อะไรอะไรนะครับ
ช่องรีเบาๆครับ
เดี๋ยวเบาๆบ่
ครับ
โอ้ติดตามน้องเลยนะฮะ
ว่านี่ไหนครับว่ารถรถคันนี้คือสงสัยคนขับหลายคนเนี่ย
โอ้ยของแท้เนาะเดี๋ยวไปหาน้าแซกกันน้าแซก น้าแซกมาด้วยโอ้ อ้าวโอ้ยเจอกันอีกแล้วอู้ยไม่ลงจากรถเลยเนาะ ไม่ลงจากรถเลยยายเตงนี่เฮ้ยไม่ใช่ยายเตงนี่ว่ะ น้องเตงนี่ไม่ลงจากรถเลยนะ ฮึ โอ้โห แสดงว่าพี่เซ็กนี่มีของดีนะพี่เซ็กมีของดี พี่เซ็กมีของดีนะ มีของดีจะมอบให้ น้องแตง โอ้ นี่ครับเขาลงไปลึกแล้วนะพี่น้อง จะเป็น บังรุยบังรุย ชนเบิ้งชนเบิ้งเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าไอ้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 ยาเฮ้ยรองเท้าโอ้ บังรุย โอ้ย บังรุย โอ้ยยับจะนับ บังรุยโอ้
<laughs> แค่ปิดประตูอะ
แอบไปก่อน
โอ้ยถึงเสียงรองเท้าวะ โอ้ไปแล้วพี่น้อง ไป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  เฮ้ยโอ้ จะเอาอีกแล้ว
ไม่ขับนาน
ฮะ
ไม่เป็นเลย
ใช่โบขับเซียนเลยเนี่ยแม่กูนี่
ยิงครั้งแรก
ขนาดอยู่ในรถก็ยังใส่หมวกนะเป็นสไตล์ต้องถอดหมวกไหม ถอดหมวกไหม
เป็นสิ
อยากอยากเห็นตอนถอดหมวกยังไม่เคยเห็นตอนถอดหมวกเลย
มันไม่เท่
ฮะ
ต้องใส่หมวกตลอดเวลาพ่อใส่แว่นลูกต้องใส่หมวกตลอดเวลาเลย
อ๋อ ถ้าขาดหมวกนี่ไม่ใช่เซ็กใช่ไหม ในถอดถอดหมวกให้ เอฟ ซี ดูเลยดิฮะ
แรป
ฮะ
มันแรป
มันแรปเนี่ยวะใช่ป่าวะ ทำไมไม่ปล่อยผมขี่รถวะทำไมต้องมัด
ผมมองเห็นนะ
แต่ก่อนไอ้แซคไม่เคยมัดผมด้วยซ้ำ
ฮะ นี่
เดี๋ยวนี้มัดผมทุกวัน
อ๋อมันมัน
ขนาดผมไม่แห้งมันยังมัดเลย
เดี๋ยวแบบเขาเรียกว่าอะไรบ๊อบบี้อ่ะ เหมือนกันเลยอ่ะ
ผมเซิร์ฟ
นี่ครับโอ้โห
ไอ้แซคมันเหมือนกันนั้นอะการ์ตูนมาริโออะ
อะไรอ๋อ
หน้าหน้าตาเหมือนกันแล้วตามัน
อืมแต่อันนั้นมันตัวอ้วนๆมาริโออ่ะ
ในเซ็กมีกล้าม
ยะ <laughs> ไอ้แซกมันมีกลาม นี่ครับ อาแซกมันมีกล้ามครับเนี่ยนะ
ลืมคลองแล้วนะไม่ได้เร่งนะ
อะไร
ไม่โค้งเกีย
อ๋อลืมไม่
เพราะว่าแต่ไม่เร็ว
ไม่ไม่ได้เร่งนี่
เร่งนิดเดียว ถ้าเร่ง เร่งจนสุดแล้วมันมันมันถอยกลับมา
พูดเด็กเดี๋ยวนี้ขับแบบ ไม่มีกึกกัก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 เลยแต่ตอนนั้นขับยังกึกกึกกักกักอยู่นิดหน่อยแต่นี่แบบโอ้ ชิลแล้วครับไปขับแมคโครเองเลย
ขับไม่เป็นครับเพิ่งขับครั้งแรกครับ
อืมขับไม่เป็น เพิ่งขับครั้งแรก พูดเป็นเล่นโกหก เอฟ ซี อีกแล้วพูดเป็นเล่นครับ ขับแมคโครครั้งแรกคุณนะ
ครั้งแรกของเดือน นี้ครั้งแรกของของโรงงาน
อืม เย่
ไปขับมาทั้งหมดประมาณสองครั้ง
ครับ ความ ขับสองครั้งเห็นขับตลอดเลย แต่ตอนนี้จะขับแบบ เซียนเลยครับ ขับเก่งเลยนะ จวดจาดเลยครับ
ลืมเร่งเฉย
ต้องให้น้องแตงหัดขับแมคโครแล้วเนี่ยไปจกหัวบอกแสกครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ยังเดินไม่รอดเลย
ใช่ไหม
ขับแต่บักหยกก็พอแล้วบักหยกบักจองนะครับ
ไอ้แซกเอามอเตอร์ไซค์ไปใส่คาร์ดไอ้แตงไม่ขับเลยเหรอใช่ไหม
ขับไม่เป็น
แล้วเองขับคันไหนไปเรียน
ให้แซกส่ง
ฮะ อ๋อเวลาเองไปเรียนไอ้แซกมาทำงานนี่เนาะ
ก็ขับรถดำไปรับมันวันนั้นไงไอ้แซกไปส่งแล้วเห็นไอ้มิกพอดีก็เลยได้มากับไอ้มิกตอนแรกไอ้แซกจะจอดรับ
อ๋อ ใช่ไหม อันนี้คือแบบตัดขาแขนตัดขาเมียไม่ให้รถเมียไปโรงเรียนคือเอารถไปใส่คลาส รถอื่นเรงเนาะ เมียขับไปเรียนไม่ได้เลยครับ ต้องอาศัยครับ ต้องอาศัยมาตัดแขนตัดขาเลยครับ
แต่เดี๋ยวนี้ขับเป็นแล้วแต่ไม่กล้าออกถนนใหญ่
เป็นไร
กลัวข้ามถนนแล้วไม่ทัน
ย้อนไม่เข้าคือไหนครับวันที่ไปบุญกฐินสายแปดครับว่าขับรถได้เป็นครับขับไปถึงงานสายแปดได้
มัน โอ้ เอา เออเอองง
<laughs> ไปตามผัวครับไปตามผัว
โอ้ไปตามผัวนี่แบบขับเป็น
เป็น
ขับเป็นเลย
แต่แต่แต่ไม่ได้ไปตามไปซื้อของอะไรขับไม่เป็น
อืม
โอ้ไอ้นั้นขับเป็นขับไม่เป็นขนาดขับไม่เป็นขับไปถึงสายเป็ด ป๊าดสุดเลยเนี่ยเป็นห่วงเป็นห่วงผัว
อืม
อืม <laughs> น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ อ่ะนี่ครับฮ่าฮ่าครับทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม